สวัสดีค่ะ 你好 xin chào สบายดี Good morning, children. Today is Tuesday. Today is Tuesday. พบกันอีกแล้วนะคะ ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์กับห้องเรียนครูนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะเรียนอะไรในวันนี้ วันนี้ตรงกับวันที่ 21 กันยายน เรายังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 17 หน่วยสัตว์น่ารัก เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้กันค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ 1. ชื่อสัตว์ที่หนูรู้จัก 2. สัตว์แต่ละชนิดต่างกัน 3. อาหารและที่อยู่อาศัย 4. ประโยชน์ของสัตว์ และ 5. การดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ เรามาทบทวนกันนะคะ ว่าเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไร เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับชื่อสัตว์ที่หนูรู้จัก มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1. นก 2. กบ 3. เป็ด 4. สุนัข 5. ไก่ 6. วัว 7. หมู และ 8. แมวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร วันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับสัตว์แต่ละชนิดต่างกัน เราจะได้รู้ว่าสัตว์แต่ละอย่างที่เรารู้จักมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วเรามาทบทวนคำศัพท์กันด้วยค่ะ สัตว์ตัวแรกนะคะ เป็ด duck เป็ด duck เป็ด คือยา ยานะคะ ภาษาจีน เป็ดมีสองขานะคะ มีขน เป็ดสามารถอยู่บนบกแล้วก็อยู่ในน้ำได้นะคะ ต่อไปค่ะ ไก่ chicken chicken ไก่นะคะ จี จีก็คือไก่นะคะ ไก่มีสองขา มีปากแหลมๆไว้จิกอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ สุนัข dog dog สุนัขนะคะ สุนัขภาษาจีนก็คือโก
狗
โก สุนัขมีสี่ขา มีขนปุกปุยนะคะ ต่อไป cat แมว แมวนะคะ แมวภาษาจีนก็คือ เมา เมา แมวมีสี่ขา แล้วก็มีหนวดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ pig pig หมูนะคะ pig หมู หมูภาษาจีน คือ ชู ชู หมูมีขาสี่ขา มีหูและมีหางสั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ กบ frog frog กบ กบภาษาจีน
青蛙，
ชิงวา
青蛙。
ชิงวา นะคะ กบมีสี่ขา กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อยู่บนบกก็ได้ อยู่ในน้ำก็ได้นะคะ กบใช้ขาในการกระโดดนะคะ ต่อไป bird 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 คือนก นกภาษาจีนคือ เหนียว
鸟。
เหนียวนะคะ นกมีลักษณะแตกต่างกันหลายสายพันธุ์นะคะ มีขาสองขา มีปากแหลมๆนะคะ มีปีกเอาไว้บิน ค่ะ ต่อไปค่ะ วัว วัวก็มีหลายชนิดใช่ไหมคะ มีวัวนม วัวตัวผู้ วัวตัวเมียใช่ไหมคะ อันนี้ที่คุณหน่อยเอามาให้ดูนี่คือวัวตัวเมีย ข้าววัวนะคะ ฟังนะคะ
奶牛，
ไหนเหนียว
奶牛。
ไหนเหนียวคือวัว วัวมีขาสี่ขานะคะ บางตัวมีเขายาวๆนะคะ บางตัวก็มีเขาสั้นนะคะ มีหาง มีขาสี่ขานะคะ เราจบแล้วนะคะ เกี่ยวกับลักษณะที่แตกต่างของสัตว์แต่ละชนิดเด็กๆดูนะคะ ลักษณะของสัตว์แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ หมูก็ไม่เหมือนกับเป็ด เป็ดก็ไม่เหมือนกับไก่ใช่ไหมคะ วัวมีเขาแต่หมูไม่มีเขา เด็กๆไปสังเกตดูสัตว์แต่ละชนิดที่คุณหน่อยยกตัวอย่างมานะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนฝึกคำศัพท์ ทั้งภาษาไทยภาษาจีนและภาษาอังกฤษ และไปดูความแตกต่างของสัตว์แต่ละชนิดทบทวนเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูคุณค่าพระวรสารค่ะ คุณค่าพระวรสารก็คือความรักและความเมตตา เราต้องมีความรักและเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนนะคะในวันนี้นะคะ วันที่2ก็คือวันอังคารนะคะ เกี่ยวกับสัตว์แต่ละชนิดต่างกันนะคะครูหน่อยก็ได้อธิบายไปแล้ว ให้เด็กๆไปทบทวน วันนี้ครูหน่อยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยค่ะ แบบฝึกหัด Standard ABC 2 นะคะ เล่มนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือตามครูหน่อยเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมการออกเสียงแบบโฟนิกนะคะ เด็กๆมาดูตัวแรกเลยค่ะ แอ เก แอก นะคะ แอ เก แอกนะคะ เราจะอ่าน2ตัวนี้ก่อนนะ เราจะอ่าน2ตัวหลังนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก่อนนะคะลูก เด็กๆออกเสียงตามครูหน่อยนะคะ แอ เก แอก เบ แอก bag bag กระเป๋านะคะ ต่อไปค่ะ แอ เก แอก เฟลสองตัวนี้อ่านควบกันนะคะ ตัว F กับตัว L ออกเสียง fl fl นะคะ fl แอ เก นะคะ แอก fl แอก flag flag ธงชาตินะคะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงตัวกลางเป็นสระนะคะ แอ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไป เดี๋ยวก่อน ต่อไปนะคะก็คือ ตัว A กับตัว M A M M นะคะ อ่านว่า M A M นะคะ M M เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ A M M L M lamp เราจะออก lamp นะคะ แล้วเอาตัว P มาตาม เพราะว่าตัว P เหมือนตัวสะกดนะคะ เราจะออกเสียงแบบนี้นะคะ A M M L M lamp ออกเสียง P ข้างหลังด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ A M M K M camp camp นะคะ camp ค่าย เด็กๆไปฝึกอ่านเสียงเดี๋ยวอ่านตามครูหน่อยอีกรอบนึงนะคะ A G Ag B Ag bag bag กระเป๋า A G Ag F Ag flag flag ธงนะคะ ต่อไปค่ะ A M M A M M L M lamp lamp M M K M camp นะคะ ถ้าคุณหน่อยออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพอหลังจากที่เด็กๆอ่านเสร็จนะคะ ก็ให้เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ โยงหากันและระบายสีให้สวยงามมีอีกหนึ่งหน้านะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันแบบรวดเร็ว2หน้าเลย หน้า 7 กับหน้า 8 นะคะ ตัวแรกนะคะ e g นะคะ e g ik e g ik p ik pig pig หมู ต่อไปค่ะ a n a n นะคะ a n n t n ten ten ออกเสียงเธอข้างหลังนะคะ ต่อไปค่ะ A S นะคะ S A S S A S S นะคะ S A S S D A D deck ออกเสียงตัว K ตามข้างหลังนะคะ S นะคะ S D S deck deck โต๊ะ ต่อไปค่ะ S S N S net ตัว T อยู่ข้างหลังออกเสียงตัว T ด้วยนะคะ เราจะมาอ่านพร้อมกันค่ะ E G Ik P I Pig A N N T N ten A S S D S desk deck desk โต๊ะนะคะ S S N S net นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ เต็นท์ก็โยงไปหาเต็นท์นะคะ desk โต๊ะนะคะ nest รังนก pig หมู ก็ให้เด็กๆโยงไปหากันนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนและอ่านออกเสียงโฟนิกนะคะ และทำการบ้านส่งความดีมาให้ครูหน่อยนะคะ และครูหน่อยจะได้ส่งต่อไป เด็กๆสามารถดูตัวเองได้ในเพจโรงเรียนมารีพิทักษ์นะคะ ให้เด็กๆส่งความดีเข้ามาเยอะๆ นอกจากการทำการบ้านแล้ว ยังช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ต่างๆ เด็กๆสามารถส่งมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูหน่อยขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนแล้วเรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ